สวัสดีครับคุณผู้ชม กลับมาพบกันอีกครั้งกับคลิปแกะล้อตลับรถเหล็กจาก majorette นี่นะครับ ล้อตลับรถเหล็กจาก majorette หรือที่เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าล้อสุ่มนั่นเองนะครับ คลิปนี้เราจัดมาทั้งหมด2ล้อครับ ซึ่งปกติเราก็จะบอกว่านี่เป็นล้อใหม่นะครับได้มาจาก 7-Eleven แต่รอบนี้ ล้อรถใหม่ครับ ปี20ครับ BK 130120 และ BK 130120 ทั้ง2ล้อนี้ครับเป็นล้อใหม่ปี20ได้มาจากห้างครับนี่ครับ รถใหม่ขึ้นห้างแล้วนะครับ ล้อแรกครับได้มาจากสยามพารากอนครับ129 บาท และล้อที่2ครับจากเดอะมอลล์ครับ129 บาทเช่นกัน ด้านหน้า ปกข้างหน้าไม่เหมือนกันนะครับ ทั้งสองคันนี้ ขึ้นห้างก่อนเซเว่น จะเป็นรถอะไรมีที่เด็ดหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ เริ่มจากล้อที่1ครับ จากสยามพารากอน หรือสยามพารากอนนั่นเองครับ129 บาท รหัส BK 130120 ปกสีรุ้งนะครับที่เขาว่าสีรุ้งกัน ครับล้อรถใหม่ครับจากพารากอน จะเป็นรถอะไรครับ สีเหลืองแบบนี้ toyota celiga ครับ มาอีกแล้วครับ เซลิก้าใครพลาดจากรหัส BK 021219 ไปก็ยังมีปี20ให้ตามเก็บอีกนะครับ นี่ครับ toyota celiga สวยคลาสสิกครับวินเทจสวยดีครับ ตามมาให้แก้ตัวอีกครั้งนะครับสำหรับใครที่พลาดไป ล็อตก่อน ครับ สวัสดีครับตัวนี้ไม่ต้องพูดอะไรมากเรา เปิดเจอมาประมาณ 5-6 คันแล้วครับ ครับ ล้อต่อไปครับ จาก The Mall ครับ BK 130120 คราวก่อนก็จาก The Mall ได้เบนซ์บุรีรัมย์มาครับ เที่ยวนี้จะเป็นอะไรครับ แง้มๆดูก่อนนะครับ มืดมากเลยครับ ไปดูกันเลยครับ อ้าว อะไรครับเนี่ย รถสปอร์ตครับ นี่ครับ ถ้าเราเจอรถแปลกๆแบบนี้เราไม่รู้ว่ารถรุ่นนี้คืออะไรครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ ก็ดูใต้ท้องรถครับ mclaren ครับ 675 lt ครับ รหัสครับ BK041119 สเกลครับ 1:60 ครับ มาดูรายละเอียดของตัวรถครับ นี่ครับ ด้านท้าย 675 lt เอาไงครับ 3 ตัวเนี่ยตามไหมครับ ครับ ด้านข้างครับ แมคลอเรนสีเหลืองเบอร์ 5 ครับ ด้านหน้าครับ รถสปอร์ต สวยมากเลยครับ ไฟหน้าครับ พลาสติกใสแบบฝังเข้าไปเลยครับ ทั้งสองดวงครับ นี่ครับ แมคลอเรน เบอร์ 5 ครับ นี่ก็คาดกระจกเลยครับ กระจกใสแล้วมีคาดข้างบน แมคลอเรน ด้านท้าย ด้านข้างครับ เบอร์ 5 แมคลอเรนเหมือนกันครับ 675 ครับ ดูท้ายครับ เท่ไหมครับ ซุปเปอร์ car เลยครับ นี่ครับ ตรงเครื่องด้านหลังนะครับ สวยมากครับ รถสปอร์ตคันนี้ เหมือนซุปเปอร์ car สไตล์เดียวกันกับพวกแลมโบครับ สปอร์ตโฉบเฉี่ยวดีครับ ตัวนี้เป็นของใหม่เลยนะครับ ยังไม่เคยมีใครเจอครับ และไม่คาดคิดมาก่อนว่า จะมาอยู่ในล้อปี 20 แล้วก็ขึ้นห้างก่อนเซเว่นนะครับ
ยังไงดูคลิปจบแล้ว ฝากกดติดตามและกดถูกใจ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ คลิปต่อไป สวัสดีครับ